เฮ้ยหมอครับ นี่คือศูนย์ช่วยเหลือผู้คนใช่ไหมครับ หมอครับอันนี้ศูนย์ช่วยเหลือผู้คนใช่ไหมฮะ
ครับ
มี เขาเรียกอะไรนะพยาบาลมีพอจะมีตังค์ให้ผมสัก 3,000 ไหมครับพอดีว่า ผมโดนปล้นนะฮะ
อ๋อไม่มีเฮ้ยนี่ใครอ่ะ
สวัสดีครับหมอสวัสดีครับหมอ
ครับ
มีตังค์ให้ผมสัก 3,000 ไหมครับที่ว่าโดนปล้นนะครับ
ผมมีแค่นี้ครับ
อุ้ยทำไมพวกคุณดู ศัลยกรรมที่ไหนครับ
จักรยานผมอยู่ไหนจักรยานผมอยู่ไหน
ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เปลี่ยนครับผมพอดีว่า ถ้าเปลี่ยนแล้วก็น่าถ้าเกิดว่าจะเละขนาดนี้ผมก็คง คิดหนักอยู่เหมือนกันนะฮะ
มามีคุณลุงเห็นมามีตัวเลือดท่วมตัว
อ๋อหนูน่าจะ
นายกครับ
สักอย่างหนึ่งมาเลือดหนูก็เลยท่วมตัว
คนไหนนายกอ่ะ
เฮ้ยลูกชิ้นคุณอะ ติดตามผมอยู่เท่าไหร่ ติดตามอยู่เท่าไหร่อย่าให้ต้องทวง นายใหญ่ไม่ชอบ
ไม่ติด
ผมไม่ชอบคน ตอนไหลหมกเท็จเดี๋ยวคุณจะโดนหมกปุ๋ย
ไปลุงไปหลุดแล้วลุงไปกลับแต่ลุงแถวนี้มันโหดร้ายนะ
โหดก็โหดขนาดไหนก็ไม่โหดสู้กำปั้นลูกผู้ชายหรอก
ได้ไหมตะกี้ได้ตังค์ไหม
ได้180น้อยจัง ฮะเชี่ยอะไรสัตว์180ตำรวจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่าถือไม้กระบองสิผมกลัวนะ
เอาอ๋อ
ผมอยากถามว่าผมเพิ่งลงมาจาก แอร์โฮสเตสเมื่อกี้นะผมเลยอยากรู้ว่าจกปูนทำไมถึงผิดกฎหมายล่ะฮะ ปูนนี่คือแป้งเหรอฮะแป้งแบบ จมูกข้างเดียว
เขาไม่ได้จกหรอกนะครับเขาขโมย
อ๋อขโมยนะ
ที่จริงมันไม่ผิดกฎหมายแล้วครับแต่เขาขโมย
อ๋อ
อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ผมแสดงว่าผมต้องติดต่อทางธุรกิจก่อนใช่ไหมผมถึงจะสามารถ
คุณต้องไปใช่คุณต้องติดต่อจาก
มาแต่ใครคือเจ้าของแล้วฮะเดี๋ยวผมจะ คุยกับเขาด้วยวิธีทางของผม
ลองดูในทวิตเตอร์ครับเขาจะมีแบบเจ้าของโพสต์ขายอยู่
ผมเป็นวัยรุ่น 80 นะพอดีว่าทวิตเตอร์อะไรเนี่ยผมไม่ค่อยรู้จักผมจะชอบเจอกันต่อหน้าเพราะว่ามันข่มขู่มันคุยกันง่ายดี
ลองแอปนี้ครับแอปหาคู่
Tinder ยาผมร้านผมสอนมาแล้วยามาลอผมลาผมสอนมาแล้ว Tinder
อะไรลง
ล่าสุด
ความรู้ที่
ล่าสุดเจอมาบอกว่าหญิงแท้เปิดมาโชว์กระปูให้ดูไอ้ชี้ยเอ้ยตกใจปาทิ้งเลยมือถือพ่อมเวน
ไม่แน่ก็ติดต่อที่เลเบลครับเลเบลเขาน่าจะมีกันอยู่
แสดงว่าถ้าเกิดว่าติดต่อที่เลเบลผมจะไม่โดนจับใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นพื้นที่ไร้กฎหมาย
อ๋อแต่คือถ้าอย่างนั้นคือเราต้องปกป้องตัวเองแทนใช่ไหมตำรวจจะทำอะไรไม่ได้
ใช่
เอ๊ะอันนี้ท่าอะไรครับเนี่ย
มันจะดูรักแร้กว่า โอเคแสดงว่าผมต้องติดต่อเลเบลใช่ไหม
ใช่ครับมันไม่ต้องใช้โทรศัพท์ไม่ต้องใช้เลยเลยครับ
อ๋อแซวโอเคฮะ
เดินเดินไปตะโกนถามนะครับเดี๋ยวก็จะมีคน
ไล่ยิงเดี๋ยวคนจะมีคนไล่ยิงผมใช่ไหมไม่เป็นไร
รู้ยังไปแต่พาไปเลเวลไป
ให้มันรู้ซะบ้างว่าวัยรุ่นยุค80ก็ทำกันยังไง
ขอบคุณครับคุณตำรวจ
ขอบคุณมากคุณตำรวจผมลืมเลย พูดดีๆไอ้หลานพูดดีๆยิงเลยเนี่ยยิงเลย
sorry
เห็นจุด2ห้อยปะเดี๋ยวยิงเลยเนี่ย
เข้าไปแล้ว
เฮ้ยหมอ หมอแป๊บหนึ่งหมอ
ว่าไงครับว่าไงครับผมหมอเอง
อ๋อสวัสดีครับพี่ชายเฮ้ยผมถามหน่อยดิผมเป็นกังฟูถ้าผมโดนกังฟูไม่ถ้ากังฟูโดนมีดจ่อทำยังไง
มันก็ต้องเอาพวกยาพารามา
ฮะ
แจ้งศพเลยครับ
ยาพาราครับ
เฮ้ยนี่ผมเป็นทหารเก่าถ้าผมโดนมีดจ่อผมปัดมีดได้ไหมผมปัด
ทหารเก่าเนี่ยมึงมานี่ดิ
เฮ้ยพูดดีๆดิพูดดีๆดิคนเราเขาพูดค่อยๆจากันนะ
โทษที
ปากมีหูประตูมีตูดนะจำไว้ทุกคน พูดเอ้ยนี่ใครเนี่ยเฮ้ยตัวสารฟรีนี่ใครเนี่ย
ใจเย็นครับหมออันนี้หมอครับลุง
หมอทำไมหมอไม่นั่งรถหมอหมอจะจ่ายตังค์ไหมเดี๋ยวผมไปส่งมาขึ้นมานี่เลยขึ้นมานี่เลยหนู
ไปเถอะไปกระทืบ
เหี้ยเราสมาชิก
รถนะครับพี่ขาว
ผิวขาวสวยจังเลยใช้ครีมยี่ห้ออะไรเรา
อันนี้ NPC ป่ะครับ
คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนะ
ครับ
สมองก็เหมือน NPC ไม่ได้ลุง
ใช่ใช่รู้จักจอห์นดาวโกต้าป่ะหนังเก่าแล้ว
ไม่รู้จักอ่ะคนแก่น่าจะรู้จักอยู่
เฮ้ยข้าเนี่ยแสดงนำไว้แต่โดนยิงตายตอนจบ
เขาคือผู้ใดอ่ะ
ไม่เคยดู Pulp Fiction เหรอ
บอ
ถ้ำเสียวสยองขวัญ
มึงพูดภาษาคนดี
เฮ้ยนี่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเองวานอนแล้วเหรอพนม
แม่นครับ
character ไงพี่ character
กามสวยนี่พนมขอจับหน่อยดิ
เฮ้ยอย่าลุง
เอ้ยนิดนึงนะ
ลุงอย่า
เอ้ยก็ได้ลูกชิ้น
ว่า
ทำไมพวกนี้มันหน้าอย่างกับแวมไพร์วะแบบขาวๆซีๆนะแวมไพร์ปะวะ
น่าจะใช่แล้วเมื่อกี้ทำไมอ่ะไปแลกหมัดกันทำไมอ่ะ
อ๋อพวกมันไม่รู้จักจอห์นดาวโกต้าวะเศร้าวะหนังเก่าด้วย
เจ้ยโดนเขาเปิดหรือเปล่าเธอ
มนุษย์ลิงเขาไม่คุยกันด้วยภาษามนุษย์หรอกเขาคุยกันด้วยกำลัง
เจอลุงผมที่ไหนก็ฝากกระทืบด้วยนะครับขอหนัก
ๆ
มึงมานี่ดิ
ลงรถดิลงรถดิมึงอ่ะลงรถดิไม่ไหวละ ไอ้เหี้ยโอ๊คโคตรเด็กเหี้ยเลยสัส